พยาศักดิ์จัก300
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเช้ามื้อวันจันทร์นี้ครับผมคนอุดมชีพาพี่พาน้องมาเบิงกุ้งแม่น้ำซีนะครับเด้อนะครับกุ้งน้ำซีอันนี้หน้าเพิ่นมาเอาขายให้
บักลาไปพยาศักดิ์จัก 300 ลูกเอา เขามาเห็นกันรอหลับ
<laughs> โอ้ยายคุณยายหน้าหรือว่าคุณยายแหละครับ เพิ่นมาขายให้เป็นกุ้งเฮ็ดได้ก็เอาหน้าเฮ็ดได้ก็เอาก็ใส่ฟดบ่ฮะ
เอาไปตาสักแม่เกียบนะแม่แววนะแม่แววไปเรียนแล้วมาตอนน้ำอุ่นให้
ใส่มุ้ง
โอ้ใส่มุงนะครับ
เห็นว่าได้น้ำอุ่นแล้วบักลา
อันนี้คุณยายวาดนะครับ
ไปแม่หยุด
ยายหรือว่าหน้านี่แหละ <laughs> เพิ่นมาขายอันกุ้งให้กุ้งแม่น้ำซีนะครับพี่น้องมื้อนี้ยายสำทำหยังก็แซ่บพอดีจะเป็นงานเนาะ จะเป็นงานหมัน
ที่เลยสั่ง
เป็นงานงานมะ
ไอ้ว่าเป็นบอก
งาน
แค่นี้กินยายจิ้มตัวแม่น
งานหมันงานหมันงานนั่น
แม่เราเห็นบ่เป็น
อัน ทำบุญ
ข่อยเห็นบ่เป็นกันแม่นนี่เห็นเป็นข่อยเห็นบ่เป็นประจำเป็น
ก็เลยเอากุ้งพุ่นล่ะพี่น้อง เป็นกุ้งแม่น้ำซีเด้อพี่ครับพี่น้องพุ่นนี่ กุ้งใส่มุงครับ ไปใส่มุงซี่
ไปซื้อ
จานสูติไปใส่
ตาท้อน
โอ้แต่ทวนป้าดลงน้ำเลยนะ
บักสูก็ไปใส่ปลาหลาดเอาบ่ปลาหลาด
ป้าดพี่น้อง
ฮะ
ปลาหลาดโลดเลย
พี่น้องปื๊ดพุ่นล่ะ
จักบาทเลยอันเนี้ย
อันนี้มันขาดมันเป็นพันเอ็ด
อันนี้กุ้งใหญ่นี่นะ1,000นี่เด้อ1,100ป้าด เฮ็ดได้ไว้ล่ะสวยฮอดมื้องาน
ขวตัว
หนึ่งตากไว้
ป้าด
สอง สาม สี่
พัน
อันนี้ซื้อกุ้งนะครับพี่น้องพุ่นล่ะ
นั่น เป็นพันหาพอดีก็มันว่า
ซื้อกุ้งสดๆ เป็น1,100พะนะก็เป็น1,500 มื้อวานก็ซ้ำนี่บ่
พันหาของว่า ว่าหมู่ว่านหน่อยๆมันปลาหลายปลา
อ๋อมื้อวานหน่อยกว่านี้
เมื่อวานเราได้ปลา
ตีมันหลายหอดหอดว่าสดดีบันนี้เนาะแต่ตำว่านปลาขาวมันเป็น
ตัวดำๆสิก็มีครับพี่น้อง
บัดนี้เอียไปใส่ลูกบาด
พี่น้องตัวดำๆสิก็มีเห็นบ่นี่
หนีบเขาก็เป็นได้เลย
อันนั้นพัน
นี่แหละตัวที่มันกัดเฮาอยู่น้ำลำซี่เนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องเวลาลงไปอาบน้ำซี่มันจะ
หนีบเขาก็เป็น
ตัวดำๆสินะมันหนีบขาเฮาได้พี่น้องได้เป็นกุ้งแม่น้ำซี่
เห็นว่าหาจุ่มหาสวยมันเป็นพันเอ็ดบ่
จ้ะไรเอาโลดแค่นี้หัวอะไรบ่เล่น
นี่แหละนี่แหละพี่น้องอันนี้
บัดนี้
จักถ้วยก็
มือรุ่นกันเบิดเงินแล้วเด้บัดนี้
55
55 ถ้วยละ 20 บาท
กันเจ้าอยากใส่ไว้เจ้าก็ไปขายก่อน
อันนี้
หัวคุยบ้านเจ้าคือเก่าเหรอเพราะว่าน้ำสองสุขยากหลานอยู่
จ้าจ้า เออเออ คันแต่ว่า
อันนี้ถ้วยละ20 บาทเป็นบ่
งานเท่าแล้ว แกคอยเคลียร์เงิน
55 2 50 2 50 1,100
เงินคอยยังบ่ทันได้เข้า
1,100
มันสิมาหวดสุดท้ายอยู่
นะครับ
หวดสุดท้าย
อันนี้เป็น
อันเราเอาเป็นบำเหน็จหรือเอาเป็นบำนาญ
บำนาญ
บำนาญ
แต่ว่าเงินบำเหน็จมันเหลืออีกอยู่จัก
กินบำนาญ
แสนสองแสนนี่
เช้ามื้อนี้นะครับผมคนอุดมชีกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งกุ้งแม่น้ำซีนะครับพี่น้อง
คือก่อนนี้มันอันนั้น ฉันสิบอกเจ้าคือว่าบ่ได้เงินแกอยากเจ้า
เออ
มันตัวใหญ่
บ่
ว่า
อีหลี
ก็ว่า
เออ
มันว่าดันมันจะมากินงานนี่ถามบ่พิมพ์ไว้พอ
อันนี้ คุณยายเราเอากุ้งมาส่งครับ
สมเยอะดอกน้องหอดเมื่อนั้นเนาะ
นะครับ
เอ้ยเป็นปวดคนเดียว
อันนี้มันเป็นแล้วนี่เป็นน้อยหนึ่ง เอามาดองก็เห็ด
คุณยายก็เป็นแฟนนาท่อนน้องอันแฟนน้องไส้แม่นะครับ
แล้วเว้ย
นะครับ
เออนั่นน่ะมันดีมึงด้วย
นี่ครับบัดนี้พี่น้องครับมื้อนี้ อันนี้ปลาจอม
คอยเห็ดกับซี่มึงดู
อันนี้ปลาจอมที่เฮ็ด
กุ้งใหญ่บาดแม่มันแซ่บกับใส่ปลา
นั่นล่ะกุ้งจอมมันล่ะกุ้งจอมที่เฮ็ด ครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับคือเป็นกุ้งแม่น้ำซีเลยครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ยตัวดำๆเนี่ยครับพี่น้องที่มันหนีบนะพี่น้อง เวลาพวกผม Konluk lamchee หรือว่าไทบ้านลงไปอาบน้ำซี่นะครับมันจะใส่อันกล้ามตัวเนี่ยครับพี่น้องมันหนีบแข้งหนีบขานะครับเช้ามื้อนี้ผม Konluk lamchee ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งกุ้งนะครับน้องยายสำเนาะ บัดนี้สิหนึ่งสิทอดไว้นะครับ พี่น้องเพราะว่าเป็นงานสู่ขวัญพี่เขยครับเพิ่นเกษียณอายุงานนะครับพี่สาวก็เลยซื้อไว้นะครับกุ้งแม่น้ำซี่นะครับบ่ได้ไปหาเองดอกครับพี่น้องเป็นนั่นหน้าเป็นตาเลยนะน้องไส้หล่าของคุณแม่นะครับ เพิ่นไปหานะครับ กุ้งแม่น้ำซี่นะครับ พี่น้องเนี่ยบ่รู้พุ่นล่ะ กุ้งแม่น้ำซี่นะครับ เพิ่นไปหามาก็เลยพี่สาวก็เลยซื้อไว้นะครับไว้แต่ใส่การใส่งานนะครับใส่ ตักบาตรญาติพกนะครับพอดีเป็นงานสู่ขวัญแล้วก็ตักบาตรม่วนผามาสันภัตตาหารเช้าอยู่บ้านนะครับ แล้วก็สู่ขวัญพี่เขยนะครับ ที่เพิ่นเกษียณอายุงานข้าราชการนะครับ เกษตรตำบลพร้อมกับอันจะ ไอ้ทำการหมั้นนะครับเฮ็ดพิธีหมั้นให้ลูกชายใหญ่เพิ่นนะครับ อาจารย์แก๊กนะครับ เพิ่นจะ หมั้นแต่งการแต่งงานพร้อมนี่แหละ <laughs> นะครับ นี่คือกุ้งตัวใหญ่นะครับ พี่น้อง กุ้งของแม่น้ำซี่นะครับ นี่ครับขึ้นมาสดๆเลยดงเด้งดงเด้งเห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นละเตี้ยนอยู่เพิ่น มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าคันมื้อนี้ประกอบเมนูได้มากมายหลากหลาย อย่างครับบ่ว่าจะเป็นก้อยเป็นลาบเป็นตำใส่บักกอกช่วงนี้บักกอกกำลังหวานครับบักกอกกำลังสุก นะครับเบิ่ง ตัวใหญ่เด้อพี่น้องอันนี้มันกุ้งบ่แม่นกุ้งนิโกเด้อนี่ ในกาบมื้อเดียวที่มันหนีบขาของพี่น้องลงไปอาบน้ำซี่นะครับผม Konluk lamchee กับพาพี่น้องมาเบิ่งกุ้งเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นล่ะครับพี่น้องโอ้ยงามคักงามแน่ นะครับ อันคุณยาย หน้านี่ล่ะเพิ่นมาขายให้พี่สาวครับถ้วยละ20 บาท นี่ครับ เพิ่นมาขายถ้วยละ20 บาทก็เป็นเงิน1,100 บาทครับพี่น้องซื้อมื้อเช้านี่เลยซื้อสดๆไปเลย นะครับเพิ่นมาซื้อ เพิ่นมาขายให้พี่สาวก็ได้ซื้อไว้ ปื๊ดพี่น้องมึงดู
ไปมานั่งปีกมัน
พุ่นล่ะ
เดี๋ยวมันไป
พุ่นล่ะ
ไปแล้วปีกมันมาอุ่นน้ำกัน
พุ่นเห็นบ่พุ่นล่ะ พี่น้อง
เอาไปก้นไหมจะไปก้น
พา พาพี่น้องเดี๋ยวอันบ่ทันน่ะอยากเอิ้นที่ว่าคั่วว่านยังอยู่
มือขึ้นเอาก้นใส่บักกอกก็เป็นเสียบจ้ะ
แซ่บอยู่
มือขึ้นจะเสียบบ่
แซ่บเมื่อคืนก็ไปกินข้าวอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเมื่อคืนไปกินข้าวอยู่หน้ามื้อนี้เช้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกุ้งสดแม่น้ำซีก่อนพุ่นพี่น้อง
ไปเสียบอยู่เด่น
เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ นะครับช่วงนี้บักกอกกำลังสุกเนาะประสำเนาะ ตำใส่บักกอก
กอกต้นนั้นมาแล้วท่านเนี่ยโล้นมาสั่นข่อยเก็บมาแล้วมันท่านโล้นมือขึ้นบอกว่าเก็บมา
มันแซ่บเด้ บั กกอกต้นอยู่สีอันอยู่อันสวนเราแหมอยู่หน้าแหมประสำ บักกอกต้นนั้นเตะ เมื่อคืนพานไปกินข้าวหน้านะครับ นี่แหละครับพี่น้องเขาลงขี้ผ้าพีพี่น้องมาเบิ่งกุ้งนะครับพุ่นละเห็นบ่ไตงกงาบงกงาบอยู่ กุ้งสดๆ แต่ว่าหนวดนี่แข็งเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> 50 กว่าถ้วยครับพี่น้อง ตวงออกมาแล้ว 55 ถ้วย ถ้วยละ 20 บาท เป็นเงิน 1,100 บาทครับพี่น้อง ซื้อเพิ่นนะครับนี่ <laughs> ซื้อน้าหรือว่าซื้อคุณยายเพิ่นนี่แหละ โอ้ย สวรรค์กุ้งหลายนะ กุ้งแม่น้ำซีเด้อครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บนะครับ ป่นแจ่ว แจ่วกุ้ง ตำกุ้ง หรือว่าตำใส่บักกอก หรือว่าหว่านใส่อันตำบักหุ่งก็ได้นะครับ คั่วก็ได้ ทอดแห้งไว้ก็ได้ อันนี้ลาบก็ได้ น้องคิวว่า <laughs> บัดนี้เพิ่นสิเอาไว้ถ้าใส่งานบุญนะครับ
ตากไว้
นึ่งตากไว้ ถ้าใส่บุญใส่พาข้าวให้พระคุณเจ้าพระสงฆ์เพิ่นฉัน หรือว่าให้ต้อนรับอันญาติเพิ่นนะครับ หรือว่าต้อนรับไทแขกที่ว่าจะมาร่วมงานสู่ขวัญอันพี่เขยที่เพิ่นเกษียณอายุงานราชการครับ อันงานอันหมั้นนะครับ พิธีหมั้นของลูกชายใหญ่เพิ่นอาจารย์แจ็คนะครับ ก็จะเฮ็ดพร้อมกันนะครับ กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งกุ้งตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ ป๊าด ตาสอนเด้อพี่น้อง พุ่น พุ่นเบิ่ง กุ้งสดเด้อครับ กุ้งฝอยๆ กุ้งฝอยซีเนาะพระคำเนาะ แต่มันตัวใหญ่ กุ้งก้ามกรามก็มีพุ่นนะครับ จึงพาพี่พาน้องมาเบิ่งบักดำใหญ่ในกุ้งนิโกพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ผม Konluk lamchee ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องป้องปาย ถืกใจใส่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดระฆังเด้อครับพี่น้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจซึ่งกันและกัน น้องคิวกินข้าวแล้วก็สิแต่งตัวไปวัดหลานหน่อยนะครับ พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเด้อพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ